เอามีแล้วก็กับไข่สองแตะแล้วก็
ไข่สองเตะ
นี่ก็ใส่ถุงบ่
ใส่ก็ได้ <laughs>
ใช่เนาะมันจะ
เอออยากใส่ถุงให้
คือสบายเนาะ
เดี๋ยวนี้พอกินนมบ่ทาบ่เอาบ่
บ่ข่อยพอนมแล้วก่อนนะสมุก
<laughs> สองสาม
เดี๋ยวสมุกเอ้ย
450,000
150,000
โดย
ปีแท้ บ่ได้เฮ็ดหน้าบ่น่ะ
บ่ได้เฮ็ดนะ <laughs> ได้บ่ ฮะ ตั้งพอเลยเนาะ โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสุขุสู่คนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศเฮาเนาะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพบพ้อกันมื้อนี้ก็ช่วงบรรยากาศยามเช้าๆเนาะ โอ้ตอนนี้ก็ <laughs> เปิดคลิปอยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาก่อนอื่นก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมร้านบ่าวเตียงเพิ่นก็มื้อนี้ก็ได้รับเป็นสะพานบุญทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะให้ซื้อ ข้าวของไปให้ ครอบครัวหนึ่งเดี๋ยวไปเบิ่งไปลุ้นนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าแม่นผู้ใดเป็นผู้โชคดีเนาะทางสาวมุกดาซื้อมาแล้ว <laughs> ครึ่งหนึ่งยังครึ่งหนึ่งบัดนี้เนาะเดี๋ยวไป ซื้อทางร้านบ่าวเตียงเพิ่นไปอุดหนุนทางร้านเพิ่นเนาะโดยไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ตัดภาพมาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ นี่ก็เฮือนน้องดาวเพิ่น ก็ยัง บ่ทันแล้ว <laughs> หากะ ก่อแล้วเนาะ แต่ทางในยังห้องหนึ่งยังบ่ทันแล้ว ก็สิประมาณนี้อะเดี๋ยวก่อนอื่นมาทางพี่ก่อน ทางหันบ่เตียงเพิ่น ลมหนาวแต่เช้าแท้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลมหนาวว่อยๆ ใครแต่ว่าร้านอยู่ใกล้เนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ใกล้ๆ โอ้ยเงียบเหงาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เปิดร้านแต่เช้าๆเนาะ โอ้ คนขายเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ของหลายคือเก่า ไสมีคนอยู่ห้านอยู่บ่น้อนี่น้อ โอ้ทางใดเด้แม่ค้าก็ได้นี่
แล้ว
แม่ค้าหนาวติ <laughs> สบายดีเด้อทั้งสาวเงินเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
คือมาแต่เช้าแต่เช้าแท้นี่นอนพี่บ่
โดยบ่มาเช้านี่แหละ
โอ้
โอ้ย
มามื้อเช้านี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หนาวเนาะ
หนาว
เย็นจ่อยจ่อย
<laughs> สิรอทางใดก่อนบัดนี้เนาะโอ้มาเบิ่ง
โอ้ยเราเบิ่งเลย
รอเบิ่งก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางใดเนาะกับข้าวกับน้ำเฮานี่ แม่น ซื้อกับข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือแต่งหน้าไปใส่ได้ยายเอ้ยสบายดีเด้อ
เพื่อนแหละสบายดี
แต่งอยู่เฮือน <laughs> โดย
หนาวหาวว่าแตก
อ่ะเดี๋ยวเอามีแก๊ส
เป็นเช้า
แสนซาว
แม่น
ราคาเดียวกันเบิดเลยแม่นบ่
<coughs> ราคาเดียวไปเลยนอกจากมีเวียดนะ85
เดี๋ยวเอามี อันนี้รสหยังอันนี้
รสยำยำ
อันห่อสีส้มละไว้เนาะ
แม่นมาที่สุด
อันนี้ค่ะห่อสี
มาม่าตัวนี้ มาม่าห่อนั่นแหละ
สีทองๆหันบ่
สีทอง
เดี๋ยวเอา อันนี้แก๊สหนึ่ง ไข่แต่เท่าไหร่อยู่
70คือเก่า
70โอ
จนหนึ่ง้เนาะ
แม่น แล้วก็ เอาไข่ประมาณ2แตะ
มาทบกันได้บ่เรื่องนี้
โคบกันเลย อากาศเย็นเย็นใช่อันแม่น้องบิวลี่เพิ่นได้ซั่น
บ่ทันน่ะ
โอ้ ยังลึกลับอยู่เนาะ <laughs> แต่เช้าโหดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเดี๋ยวอันพาเลาะเบิ่งห้านเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถือว่าข้าวของก็โอ้ อยากครบแล้วบัดนี้เนาะหลายกว่าเก่า หาก็บ่ได้รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องแต่โดนๆเนาะ ผักสวนนี่ก็เป็นข้าวน้ำซ้ำปลา โอ้ มีนมเดี๋ยวสามมุกดาเอานมก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินนมก่อนบ่ทากินบ่นมนี่บ่ทา กินบ่นมนี่ ฮะ
พอแล้วข่อยนะพอนมเรื่องสมมุติเลย
พอ สบายดีเด้อ
แม่น โอ้ยสบายดีโดย
เอ้าไปใช้นั่นเอ้าสบายดีป้าลุงเด้อโอ้ทางหญ้าเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวให้บ่ทาจับกล้องให้
โดยโดย
ซื้อขนมว่าติไปทางใดคือว่าซื้อข้าวต้มขนม ซื้อให้อันหลานน้อยบ่
นี่ล่ะ
โอ้ผู้แก้มแตกแท้น่ะ
แก้มแตกได้ให้
เอาบ่ทาเดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้ ปลาปองเฮา
เอาได้ได้บ่
ปลาปองเฮานี่อันเท่าใดเด้นี่เนาะ บ่าวเตียงทองคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพื่อสมมุติ
เตียงทอง Channel
โดย บ่าวเตียงทอง
เดี๋ยวเอานี่อันหนึงเนาะ
โดย
รอเพิ่นก่อนโอ้บัดนี้เพิ่นมาครบเบิดแล้วประทาย OA ก็มีเบิดเลยน่ะ
สามมุก
ฮะ
ยึดเจ้า
ก็เบิ่งมายามใดจะคือบ่เว้นจักเทื่อนี่เนาะ ยิงแต่ข่อย ยิงตอนคืนก็พอแล้วเจ้าน่ะ
สองพัน
โอเบ้
ทำใช้อันนั้น คือมึงว่ามีบ่มี
ฮะ
แน่นอนโอเบ้
ยามึงว่ามีบ่
ยาหยังเนาะ
เอามากูกิน
เออยาดีท็อกซ์หั่นเด้สาวเงิน
มีบ่
จัดให้เพิ่นแน่ เพิ่นอยากคิมหวางร่างเล็ก
มีหลายแบบได้แหละจะเอาแบบใด
เลือกเอาเด้ๆทั้งผู้
ตู้เพิ่นก็
เออ
สบายดีตู้เด้อ
เออ ตะ
มื้อนี้อากาศก็บ่หนาวปานใดเนาะสามมุกเนาะ
ใครกว่าเมื่อวานนี้เนาะบ่ได้ลมแฮงปานใด
ว่ามันต้องได้สวยบ่ได้น่ะ
แต่ว่าคือสิ
เอามึงบ่บอกของเฮาบ่เห็นน่ะ
ฮะ
ว่าสิลงไปประกาศเนี่ยพอมื้อน่ะ
เรียบร้อย
โดยยังในสามมุกน่ะ
เอามีแล้วก็กับไข่สองแตะแล้วก็
นี่ก็ใส่ถุงบ่
ใส่ก็ได้
เนาะ
เดี๋ยวนี้พอกินนมบ่ทาบ่เอาบ่
บ่ข่อยพอนมแล้วก่อนนะสามมุก
ฮะ
กินนมหลาย
เอานี่บ่อ้าโตสิเอาเพียวนี่เพียวสิเฮ็ดได้นี่
สามมุกนะเพิ่นสิลดหุ่นบ่
โอ้ เอาสิ อันนี้เด้บ่ทา
อันจอยจะมีรถผัวป้าบ่ให้นะ
ใช่เดี๋ยวผัวป้าขอยยังบ่ได้อยู่บ่ได้นอนนั่นติ เบิ่งแน่ก็งามเจ้า
บ่ให้ยังบ่ได้อยู่บ่ได้นอนเนาะ
ดีท็อก ลำไส้โอ้หุ่นสวยพุงยุบว่าซั่นบ่ทาขับถ่ายง่ายว่าซั่นขับสารพิษลดน้ำหนักว่าซั่น
เจ้าเอา
ป้าเพิ่นได้ของแม่ย่าเอ้า
เจ้า
หัวข้าวนี่
เจ้าบ่ลองบ่สามมุก
โอ้ยข่อยกินเนี่ย
พอแล้วผมจะเนาะ
หัวดำข่อยสิออกมายังสิให้ข่อยอากินอยู่
อยู่มาเพื่อนก็มาเต็มหมดเลยเนาะ
โอ้ตัวนั้นเนาะข่าวว่าดีแท้ดีบ้าน
เออดีแท้ดีว่าเซ็ตยังอีกดีแท้ดีว่าได้บัดนี้
นั่นอีกตัวนึงอีกของตู้
คือกันรถ
ใช้ยังถุงหนึงนะ
โอ้อันนั้นของอาริต้าแม่นบ่ซาอาริต้าแม่นบ่
ใช่สามมุก
เฮ้เด้บ่ทาข่อยคุ้นๆนะคือว่า
เอออันนี้แหละอันนี้แหละ
แม่นแหละบ่ทาเอ้ยน่ะซาอาริต้านี่
เออ
โอ้มาฮอดพี่เด้นี่พ่อพี่น้อง
พี่บ่นะ
ซองเขาได้น่ะ
จะกลัวใช้ก็ว่าน้ำหนักหลายเลยอยาก
อันนี้นะ
ลดเบิ่ง
สามมุก
โอ้
เห็นข้าวๆจะดอกว่าเขาว่าดี
ดีบ่
มุกเห็นเจ้าบ่นั่นนะ
อันนี้ได้อยากกินจัก
เห็นพี่นางกินแล้วรถเลยไปกินตัวนี้
มันว่ามัน
โอ้
ถาม
บ่เงินบ่จักราคาบ่เงิน
รถพุ่งอยู่นะ
พี่นางหาก็ซื้อมางานมาซื้อนี่ฮะมีแต่พี่นาง
เพิ่นเพิ่นหลายแบบอยู่เนาะ
ซื้อมากินเลย
อ่ะพอแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้ให้เพิ่นคิดเงินไป
เงินบัดนี้เนาะ
อันนี้ค่ะบ่ท่า ครีมทาผิวใช้แล้วผิวขาวอันนี้
ตัวนั้นนะ
แม่น
ต้มบาดเดียวเลยเจ้าหายไว้
ข่อยอยากใส่
ทางแม่ค้าเพิ่นก็ยังแบบรีวิวให้ลูกค้าเพิ่นอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ต้มเบิดเดียวเบิดหอมนะ
เอาใน ตะเวนนำก่อน
โดย
ในตะเวนอีกเนาะเห็นว่าเพิ่นมากินในตะเวนแต่ทุกคนอาจจะฮู้เนาะเป็นผู้ใด <laughs> เอาไปจักสองห่อเนาะว่าท่า
โดย
ขนมได้บ่ท่าเอาบ่
นะสมมุติเราเก็บเบิดคืนละ
เก็ตเบิดคือ <laughs> ตายแล้วบ่ดีอยู่บ่เนาะเป็นโทษเป็นหนี้เด้อข่อย
เมื่อไปเห็นมานั่งเก็บ
ขนมได้บ่ท่าเอาบ่ไปให้เรา
ขนมบ่ เจ้า
ซบเท่าได๋ค่ะขนม
อันนี้สิได้เราไปกินกับข้าวขนม กินกับข้าวได้
เลยกินกับข้าวบ่ เอานี่บ่ก็ย่านเอาบ่กินกับข้าวติ <laughs> ไปเอานี่ก็เอานี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวให้ทางเพิ่นคิดเงินบัดนี้เนาะ
มาจากย่างสมุก
ไข่ซองแพงแล้วก็กับอันมี หนึ่งแก๊สแล้วก็ปลากระป๋องหนึ่งแพ็ค
สองแพงบ่สองแต๊กเนาะ
เอออันเดียวกันนั่นแหละ แล้วก็กับขนมนี้ได้จะว่าให้เราไปกินกับข้าว
หลายอย่างอยู่เนาะ
กล่อง
ทางอัน เอื้อยอ้ายเพิ่น
411,000ยังนะ
ทางบ่าวเตียงเพิ่นไป
เพิ่นมาแต่เหนือแล้วเนาะ
โดย
โดย มาแล้ว
เท่าใดก็กินนี่นะ
411,000
โอ้ยังมี 11,000 อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถอดขึ้นไปยัง <laughs> จ่ายเงินได้บ่ท้ายบัดนี้
โอ้เจ้าอนมนี่นำเนาะข่อยลืมได้
แม่อ้าวให้กลัวสะบัด <laughs> ให้กลัวสะบัด
417 บาท
แฮงตอก17 บาท
สบายดีเด้อตู้เด้อ
โอ้หนาวบ่ตู้
หนาว
หนาวเนาะ
ปลอดภัยนี่เดือนหน้าได้เสียเดือนนึง
เอา ได้
หัวหน้าช่างมันว่าจะถอดไฟ ถอดว่าเดือนบอกของปี
โอ้
แต่ว่าเดือนนี้เป็นเสีย
จักคนไทยหยังกูว่าเนาะ
<laughs> เข้านำกันเด้อบ่เป็นหยังเนาะวิถีชีวิตประจำวันเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ว่าเรื่องอันน่ะอันค่าไฟทางน้องดาวเพิ่นแม่นบ่
แม่น
เออเพราะว่ามาต่ออัน นำอันเพิ่นเนาะ
โดยโดยมาขอต่อ
พอไฟเฮือนเฮามันตก
โดย ไอ้เสียงเพิ่น
อ่ะลืมได้บัดนี้เท่าใดบัดนี้
417
โอ้แม่ค้ายังจำ <laughs> ข่อยคือลืม
<laughs>
1 2 3 450,000
450,000
เพิ่นก็เป็นแม่ค้าประจำอยู่พี่เลยเนาะ
แม่นโดย
เดือนเท่าใดเด้นี่แม่ค้าเฮ็ดเวียกอยู่พี่
ปลากระพองพอได้เท่านั้นแหละ
เดี๋ยวว่าเฮ็ดหลายหลายๆ
โอ้โห
ว่าเฮ็ดหลายหลายๆ เรียบร้อยบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาใหญ่ไปเลยบ่มื้อนี้
เอาไปเลยเพราะว่ายังสิไปเอาข้าวเอาน้ำอยู่เนาะ
แม่
ใช้บัดนี้
ไปอยู่ช่วย
มาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลายอย่างอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใช้ลงทั้งขึ้นบัดนี้หาเกิดบ่เห็นบ่ท่า <laughs> ป้าไปถ่ายเลยเหรอบ่ท่า อึ๊บ เดี๋ยวค่อยกินนมค่อยก่อน
ฮะ
กินนมค่อยก่อน
กินนมจะเข้าได้เจ้า
เอาก่อนยังบ่พอนมเนาะ ไปบัดนี้เฮาก็สิได้อันเมื่อเอาข้าวอีกเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
โดยไป บัดนี้เฮาก็สิมุ่งหน้าเข้าสู่ในหมู่บ้านเนาะบ่คะ เด้อ เฮาก็ยังบ่เคยอันถ่ายแบบทางแบบให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเทื่อเนาะ
โดย
ทางเฮือนบ่าวทา <laughs> เป็ดๆอยู่คือคนยับ <laughs> อันนี้เฮาก็ เข้าในบ้านเพราะว่าเป้าหมายเฮาก็คืออยู่ในบ้านเนาะมื้อนี้ก็อยู่บ่ได้อยู่ข้างนอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมเนาะทางบ้านสาวมุกดาวัน <laughs> โดย
เรือนเฮาก็อยู่นอกเลยเนาะสามมุกเนาะ นอกหรือว่าติดกันกับเรือนเบาเตียงเพิ่นเลย
โดยใกล้ๆกันเลย เพราะแต่ก่อนเฮาก็ไกลกันอยู่เนาะแล้วทีนี้เพิ่นก็มาซื้อดินอยู่พี่ ก็เลยใกล้กันบัดนี้ <laughs> อันนี้ก็เป็นเพื่อนยูทูบเบอร์คือกันเพื่อนพี่น้องเอ้ยเพื่อนเบาลี่เนาะตัวนี้ เห็นแต่แวบๆ มื้อนี้รู้สึกว่าตลาดนัดในบ้านในบ่ทาเนาะแม่นบ่
ตลาดนัดบ้านเฮามื้อ
ตลาดนัดบ้านเฮาเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ ระวังนะบ่ทาเอ้ย เฮือนน้องสมหวังเพิ่นทาสีใหม่บ่อันนี้เนาะ
เพิ่นตกแต่งใหม่สามมุกเอ้ย
งามขึ้นกว่าเก่าบัดนี้เนาะ
เนาะ
คนก็คือกันนะสมุก
ฮะ
ถามบ่แต่งก็บ่งามคน
คันแต่งคือว่างามแล้วเนาะ
โดยซั่นเพิ่นสิว่าไก่งามไก่งามย้อนคน คนงามย้อนแต่ง
โอ้ ฉันว่าซะ
แม่น
เพื่อนใกล้ถอใกล้ทางก็อยากสีหมองๆหน่อยเนาะ
วันนี้ก็ฮอด
ขี้ฝุ่น
เข้ามาในบ้านเป็นที่เรียบร้อยเนาะสมุก
เดี๋ยว อันนี้คือในบ้านเนาะตัวนี้เนาะ ก็หลังคาเฮือนซานก็อยากอีๆกันแน่
อืม คือว่ามาซื้อข้าวเนาะสมุก
โดย
ร้อย มันเปิดแล้วบ่สมุกเอามาแต่เช้าพุ่นจ้ะ
โอ้ เอ้า โอ้ยเปิดอยู่ว่าทางข้อยกำลังว่าโฮงสีปิด
เปิดอยู่เนาะ
เปิดอยู่เปิดอยู่หั่นเด้ โต ใส่ฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโฮงสีข้าว ใส่คนสีคือผู้เดียวซะนี่เนาะ พ่อตู้ยุง
ได้
สบายดีนะตู้ยุง
สบายดี
<laughs> เอ้าเป็น
มายัง
โดย
มาเยี่ยมยามเลย
มาเยี่ยมยามตู้ยุงเนาะสมุกแม่น
เออ เยี่ยมยาม
อยู่ผู้เดียวค่อยมัน
โดย เอ้า
สีเข้าผู้เดียวนะ
คนงานไปทางไหนเบิดซั่น
ไปเบิดแล้วตู้ต้าไปแล้ว
โอ้ยสมุก
เอ้า
ไปเห็นยูทูบได้ตู้ต้ากะ
ปลาเป็นไง้
โอ
ปลาตัวยุงได้ผู้เดียวนี่
เข้าก็เด้อ
เอ้าไปเข้าแล้วบัดนี้
โอ้ย
โอ้เฮาก็สิมาซื้อข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสอบเท่าใดเด้นี่บ่ถามไปถามเพิ่นดูหั่น ฮะมีหยังบ่ถาจะเฮ็ดหยังอะน่ะ เอาออกมือจ้ะน่ะ นั่งลงนั่งลง โอ้69ลงแล้วลงแล้ว
ตัดนี่ตัดออก
ออกแม่เพิ่นสิติดข้าวได้บัดนี้โอ้ซื้อข้าว
ไปแหละ
<laughs> โต มาซื้อข้าวได้ตู้
เข้ายัง
ข้าวสารเฮานี่แหละเนาะบ่ทา
การบอก
สอบเขาได้เดี๋ยวนี้น่ะ
ถามเพิ่นได้ถามทั้งเจ้เพิ่น
โอ
จะส้อบอะไรเนาะ
เพิ่นก็ยังคิดไล่อยู่ เดี๋ยวให้เพิ่นคิดไล่เงินคนงานเพิ่นก่อน <laughs> ตัวใช้สอบเท่าได้ข้าวนั่น
เพิ่นชื่อเขา
ฮะ
สอบเท่าได้ข้าวสารนั่น
สอบเลยนะ620,000
620,000โอ้
20ดีนะ
สอบหนึ่งก็สอบจักสอบ
เอาสอบหนึ่งเดี๋ยวให้ทางตู้ยุทธเอาขึ้น
สอบอะไรเพิ่นว่าสอบอะไรว่า
620,000ซื้อข้าวซื้อข้าวเอาสอบหนึ่ง
620,000
โอ้รู้สึกว่าเข่าลงได้เนาะบางหาก เข่าลง
เอาลงเนาะ คอยขยักมันลงเขามาคอย
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวจับให้ข่อยด้วยจ้ะ
คือเข่าพ่อเนี่ยคือเข่าแม่เข่า
โดย โดย
คือสะบัวปีแท้ บ่ได้เฮ็ดหน้าบ่น่ะ
บ่ได้เห็ดนะ <laughs> ได้บ่ ฮะ ตั้งพอเลยเนาะ จ่ายเงินนะบัดนี้2 3 4 5
ได้ที่จะห้า
โอ้ทดสอบให้อีก เขาไม่ได้เนาะ
เอองามค่ะ เออเนี่ย2011เนี่ย
โอ้
2011 อ่อนรุ่นไหนก็ได้
งาม
อ่อนค่ะอ่อนงาม
อ่ะจ่ายเงินเพิ่นก่อนบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย620,000 กีบเนาะรู้สึกว่าเข่าลงเนาะ ตะกี้เฮาซื้อน่ะ670,000 680,000พุ่นเด้
ยาว
เข่าลงบ่เดี๋ยวนี้ฮึตะกี้เฮาซื้อคือตั้ง600,000กว่าเนาะ
อ้าว 605
โอ้
ว่าเสียงของพี่น้อง
เสียงดังดังโฮงสี
เขาปีนี้นะขึ้นไวเลยนะ โล 7,000
อืม จ้ะ เข่าขึ้นว่าซั่น
ใจนี่มันขับไปคนแค่ขังนะ
โอ้
ยามนี่นะมันที่มันไวเลยค่ะ ยามนี่ยัง7,000
ไปป้าเด้อบัดนี้เด้อทุยุงเด้อสบายดีเด้อโดย ไป
ไม่เด้อ
<laughs> โดยได้
งาม
งามงามเนาะโดยไปบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะกลับมาลุ้นมาชมนำกันว่าแม่นผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกดาก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี